Jianxin เธอเป็นนักบวชลัทธิเต๋าผู้สำเร็จวิชาเฟิ่งอี้ฉวน อุทิศชีวิตให้กับการต่อสู้และฝึกฝนลมปราณกำลังภายใน ที่เรียกว่าชี่ทำให้จิตใจและร่างกายของเธอแข็งแกร่งดังหินผา เธอเกิดและเติบโตในถิ่นทุรกันดารได้รับการถ่ายทอดวิชาจากลัทธิเต๋า การเลี้ยงดูของเธอนั้นปลูกฝังความทุ่มเทอันบริสุทธิ์และพัฒนาการต่อสู้อย่างสมบูรณ์แบบ และในตอนนี้เธอได้เข้าสู่โลกของฆราวาสหรือว่าเป็นโลกของคนธรรมดาที่ใช้ชีวิตทั่วไป เธอมีความกระตือรือร้นที่จะสัมผัสความสุขในชีวิตประจำวัน และทำความเข้าใจโลกรอบตัวของเธอให้ลึกซึ้งมากกว่าเดิม พลังของเธอตื่นขึ้นเมื่อ 3 ปีที่แล้ว และพลังนั้นไม่ได้ถูกกระตุ้นด้วยเหตุการณ์ใดๆ จึงถือเป็นการตื่นขึ้นโดยธรรมชาติ สัญลักษณ์แห่งทาเซนมาร์ของเธออยู่ตรงหัวไหล่ซ้าย พลังฟอร์เต้ของเธอช่วยให้เธอควบคุมการไหลเวียนของลมพายุในสนามรบได้ จากการทดสอบต่างๆ แล้ว Jianxin นั้นสามารถควบคุมความเสถียรของพลังคลื่นความถี่ resonator ในตัวของเธอได้อย่างมั่นคง และมีความเสถียรสูงมาก เธอจึงมีโอกาสเสี่ยงที่จะถูก overclock ต่ำมาก Jianxin นั้นอาศัยอยู่บนหุบเขา เธอหลับไหลใต้ผืนฟ้า พักผ่อนลาดไปกับพื้นดิน เป็นมิตรกับเนินเขาสีเขียว และเล่นกับสัตว์ต่างๆ อย่างอ่อนโยน เธอคล่องแคล่วแข็งแกร่งและเป็นอิสระ ใช้ชีวิตท่องเที่ยวไปตามที่ต่างๆ ขณะที่ซื่อหลิง นักบวชลัทธิเต๋าคนหนึ่งได้เข้าไปในป่า เขาได้ยินเสียงแปลกๆที่ดึงดูดความสนใจของเขา และได้เห็นเด็กสาวคนหนึ่งที่วิ่งอยู่ท่ามกลางกิ่งก้านใบไม้ ด้วยสายตาอันบริสุทธิ์ที่แสนจะไร้เดียงสา และจิตใจอันบริสุทธิ์ที่ไม่ถูกความเสื่อมโทรมของโลกใบนี้กลืนกิน ด้วยความหลงไหลในตาคู่นั้น ซื่อหลิงจึงเข้าไปหาเด็กน้อยคนนั้น แต่ทว่าเธอระแวดระวังภัยเป็นอย่างมาก ซื่อหลิงเห็นรูปร่างบอบบางของเธอและเสื้อผ้าที่ขาดวิ่น เขาหยิบขนมปังขึ้นมาหนึ่งแผ่น เธอรีบคว้ามันไว้ด้วยความตื่นเต้น แต่ก็ระแวดระวังตัวเหมือนสัญชาตญาณสัตว์ป่า ราวกับว่าเธอลืมการใช้ชีวิตเช่นมนุษย์ไปเสียแล้ว เมื่อเป็นอย่างนั้นแล้ว ซื่อหลิงเลยลองทดสอบวางขนมปังอีกแผ่นไว้ข้างๆเธอ ตัวของเขานั้นนั่งคิดอยู่ข้างๆ และจ้องดูเด็กผู้หญิงคนนั้น เขาคิดว่าจะรับเธอไว้เป็นลูกศิษย์และเลี้ยงดูเธออย่างดี แต่ด้วยปัญหาทางการเงินของเขา การที่จะรับเด็กมาดูแลสักคนหนึ่งมันคงจะเป็นเรื่องยาก จนสุดท้ายเขาเลยให้เด็กผู้หญิงคนนั้นตัดสินใจเลือกเส้นทางของตัวเอง ซื่อหลิงเลยตัดสินใจบอกกับเด็กคนนั้นว่า เจ้าหนู เธอเห็นเส้นทางข้างหน้านั้นไหม มันเป็นเส้นทางที่จะพาไปยังนิกายของฉันที่นับถืออยู่ ผู้ก่อตั้งของเรานั้นใช้ความพยายามอย่างมากเพื่อที่จะขึ้นไปบนนั้น และถ้าเด็กสาวสามารถไล่ตามซื่อหลิงทัน ได้ก่อนพระอาทิตย์ตกดิน เขาจะรับเด็กคนนั้นมาเป็นลูกศิษย์ แม้ว่าซื่อหลิงจะพูดอย่างนั้นไปก็เถอะ แต่เด็กสาวกระพริบตาอย่างเมินเฉยราวกับว่าเธอไม่เข้าใจสิ่งที่เขาพูดเลย แม้ว่าเขาจะเอ่ยปากให้สัญญาไปแล้ว ซื่อหลิงก็เริ่มลุกขึ้นและปีนป่ายตามภูเขาไป เขาได้แต่มองย้อนกลับมาเป็นครั้งคราว หวังว่าเด็กสาวคนนั้นจะเปลี่ยนใจและตามเขามา แต่เธอก็ยังจับจ้องกับมื้ออาหารของเธออยู่ดี ขณะที่ซื่อหลิงผิดหวังในตัวเด็กผู้หญิงคนนั้น เขาจึงทิ้งเธอไว้กลางป่าและเดินทางกลับสู่สำนักของเขา แต่พอขึ้นไปบนยอดเขาแล้ว เขากลับได้ยินเสียงหัวเราะเบาๆลอยมาตามสายลม และเมื่อเข้าใกล้ห้องโถง เขาก็จะพบนักเรียนของเขาที่กำลังให้น้ำเด็กผู้หญิงที่เขาเพิ่งทิ้งไว้ข้างหลัง ซื่อหลิงตกใจมากถามลูกศิษย์ของเขาว่าเธอมาถึงที่นี่นานหรือยัง ลูกศิษย์คนนั้นตอบซื่อหลิงไปนะครับว่าจริงๆแล้วเขาเพิ่งมาได้สักพักหนึ่งแต่เด็กคนนี้มาถึงก่อนเขาเสียอีก ซื่อหลิงยื่นมือออกไปโดยไม่พูดอะไร เด็กสาวนั้นก็ไม่เข้าใจความหมายและท่าทางของเขาอยู่ดี เขาจับมือเด็กผู้หญิงคนนั้นและพาเธอไปยังอาคารด้านใน ต่อมาเด็กสาวได้รับรู้ถึงเป้าหมายชีวิตของเธอ คือเธอต้องการที่จะเคลื่อนไหวแบบสมบูรณ์แบบ ผ่านสิ่งที่เรียกว่าศิลปะการต่อสู้ ซึ่งมันต้องใช้ความมุ่งมั่น ความทุ่มเทอย่างหนัก เพื่อที่จะให้ประสบความสำเร็จ ต้องใช้สมาธิขั้นสูงมากๆ เพื่อที่จะไปยังเป้าหมายนั้น Jianxin ทุ่มเทกับการฝึกมากๆ ไม่ว่าจะใช้เวลานานสักแค่ไหน ไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาใด เธอยังคงฝึกอย่างหนักในสนามฝึกอันมืดมิด เด็กสาวเคลื่อนไหวไปมาครั้งแล้วครั้งเล่าอย่างไม่เหน็ดเหนื่อย จากความระแวดระวังสู่ความรวดเร็ว เธอฝึกฝนจนกลายเป็นสัญชาตญาณของเธอ จิตใจของ Jianxin นั้นบริสุทธิ์ปราศจากความกลัวและความอ่อนแอ แม้ว่าเธอจะเรียบง่าย แต่เธอก็มีความเชื่อ แม้ว่าบางครั้งเธอจะเจอกับศัตรูที่ไม่สามารถเอาชนะได้ แม้ว่าจะรู้ว่าแพ้แล้ว แต่เธอก็ขอสู้อย่างเต็มที่ ในวันหนึ่งระหว่างที่ Jianxin ได้ขึ้นไปยังภูเขาเพื่อเก็บต้นไผ่ เธอได้พบกับนักบวชลัทธิเต๋าคนหนึ่ง เธอไม่รู้จักว่าเขาคือใคร เขามาจากไหน เขาคนนั้นชื่อหลงฟู่ เขาบอก Jianxin ว่า เธอเป็นคนที่มีศักยภาพแต่ยังขาดความเป็นมนุษย์ ทำให้ Jianxin ต้องแย้งว่าเธอก็เป็นมนุษย์เหมือนกัน นักบวชคนนั้นบอกว่าความรักนั้นเป็นของสิ่งที่เรียกว่ามนุษย์ แต่เมื่อหลงฟู่มองเข้าไปในตาของ Jianxin แล้ว พบกับความบริสุทธิ์ แต่ภายในนั้นกลับว่างเปล่า Jianxin บอกว่าเธอรู้จักความหมายของความรัก ความให้เกียรติ การปฏิบัติตามมารยาทเคารพผู้ใหญ่ในนิกาย หลงฟู่บอกว่าความรักนั้นหมายถึงการช่วยเหลือการดูแลผู้ที่ประสบปัญหาในโลกอันโหดร้ายนี้ นักปราชญ์ที่เก่งที่สุดตรัสรู้ในกองทัพ นักปราชญ์ธรรมดาจะรู้แจ้งในเมืองที่พลุกพล่าน และปราชญ์ที่เลวร้ายจะตรัสรู้อย่างสันโดษ ลัทธิเต๋านั้นไม่สามารถบรรลุได้ด้วยความสันโดษหรือการทำสมาธิเพียงอย่างเดียวเท่านั้น แต่ต้องอาศัยถึงปฏิสัมพันธ์ในชีวิตจริงกับผู้อื่นด้วย การที่สามารถบรรลุได้ทั้งอิสระทางจิตวิญญาณและพลังร่างกาย การแสวงหาผลประโยชน์ส่วนตัวและการขาดการทำสมาธิ แสดงให้เห็นถึงลัทธิเต๋าที่หลงทาง และมุ่งมั่นเพื่อความสมบูรณ์แบบส่วนตัว หลงฟู่เลยเสนอให้ Jianxin นั้นออกไปดูโลกกว้างและช่วยเหลือผู้คน และสุดท้ายงานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลา อาจารย์ของเธอนั้นให้เธอออกเดินทางไปในโลกกว้าง แม้ว่าเธอนั้นจะยังไม่สามารถอ่านลายนิ้วมือพยากรณ์ได้ หรือให้โชคลาภพิเศษอันใดได้ อาจารย์ของเธอบอกว่าไม่จำเป็นต้องใช้พลังของลัทธิเต๋าในการหาเลี้ยงตัวเอง ในที่สุดเธอก็ฟันฝ่าอุปสรรคมากมาย ไม่ว่าจะเป็นงานเล็ก งานใหญ่ เธอก็รับผิดชอบทั้งหมด จนเธอมีชื่อเสียงเลื่องลือกันไปทั่ว จงฟังเสียงหัวใจและสร้างเส้นทางให้กับตัวเอง ชีวิตมีบทเรียนที่มอบให้มากกว่าการพบเจอกันโดยบังเอิญ จงใช้พลังและปลดปล่อยมันให้จิตวิญญาณของเธอได้เบ่งบาน ด้วยคำแนะนำของซื่อหลิง เธอจึงบ่มเพาะจิตวิญญาณและปล่อยวางความสำเร็จในอดีต หลักธรรมของลัทธิเต๋าสอนให้เธอนั้นชื่นชมและรักโลกที่อยู่รอบตัว พร้อมทั้งนำอารมณ์ของผู้อื่นมาใช้เป็นพลังของตัวเอง เธอใช้เพียงเทคนิคการต่อสู้อันเรียบง่าย เพื่อเชื่อมโยงกับโลกใบนี้ของเธอ แม้ว่าโลกนี้จะเต็มไปด้วยปัญหามากมาย แต่เธอกลับนำมาซึ่งความหนึ่งเดียวและความกลมกลืน ฝ่ามือและกำปั้นเป็นทั้งโลกและความอัตตาของเธอ ทุกสิ่งรวมกันเป็นหนึ่งเดียว ทุกหมัดเต็มไปด้วยความเมตตาและความปรารถนาดี เธอยังคงฝึกอยู่ที่เดิม ศิลปะการต่อสู้ขั้นพื้นฐาน 3,000 ครั้ง โดยไม่สนฤดูกาล เธอนั่งลงบนหญ้าและกลายเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติ หายใจสอดคล้องกับสายลม และสัมผัสได้ถึงชีวิตชีวาของต้นไม้ใหญ่รอบตัว ณ ตอนนี้การฝึกฝนการต่อสู้ของ Jianxin ได้ก้าวข้ามขีดจำกัดทั้งร่างกายและจิตใจ ไม่มีอะไรที่ทำให้เธอหวั่นไหวได้ในทุกช่วงเวลา เธอเป็นตัวแทนความตั้งใจและความแน่วแน่ เป็นภาพสะท้อนของธรรมชาติที่สดใส หมัดของเธอนั้นรวดเร็วดังสายลม และด้วยความอ่อนโยนนี้ เธอชนะทุกอุปสรรคทั้งปวง ด้วยความรักและความเคารพต่อโลกของเธอ สิ่งของที่เธอหวงแหน กระจกแห่งความกระจ่าง ในวัยเด็กนั้น Jianxin ได้รับเครื่องประดับชิ้นนี้มาจากอาจารย์ของเธอ มันเป็นกระจกที่มีบางชิ้นส่วนขาดหายไป ตลอดการฝึกฝนนั้น เธอใช้มันเพื่อสะท้อนความเป็นตัวเอง และความก้าวหน้าบ่มเพาะร่างกาย และฝึกฝนศิลปะการต่อสู้ด้วยความอดทนและมุ่งมั่น เมื่อเธอกลับมาที่สำนัก อาจารย์ของเธอได้ซ่อมแซมเครื่องประดับชิ้นนี้ให้อย่างระมัดระวัง ตอนนั้นเอง Jianxin ได้เห็นเงาสะท้อนของเธอในกระจกที่สมบูรณ์ มันกลายเป็นสัญลักษณ์ของคำสอน และการเติบโตทั้งหมดของเธอที่ได้รับมา คลิปหนีบคูปอง เธอได้เรียนรู้ที่จะสะสมคูปองทุกอย่างครั้งแรก เมื่อเธอตามอาจารย์ของเธอลงมาจากภูเขา เข้ามาใช้ชีวิตในเมือง สำหรับเธอมันไม่ใช่เป็นเพียงการเอาตัวรอดที่ไม่เหมือนใครเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นมิตรกับผู้คน ประโยคที่ว่าเมนูพิเศษฟรี เธอไม่เข้าใจความหมายที่ลึกซึ้งของการใช้ขนาดตัวอักษรของพ่อค้าแม่ค้าเพื่อดึงดูดความสนใจ และยิ่งไม่ต้องพูดถึงเงื่อนไขเพิ่มเติมอันยาวเหยียดที่ตามมาหลังคูปอง ต้นกำมะหยี่ ต้นไม้นี่ยืนแข็งแกร่ง แต่ก็ยังคงเอนไหวไปตามสายลม ดังบ้านเกิดของมันที่อยู่บนภูเขา เพียงแค่เห็นก็รู้สึกสดชื่นราวกับขึ้นไปบนภูเขานั้น พืชชนิดนี้ใกล้สูญพันธุ์แล้ว เหลือเพียงร่องรอยเล็กน้อยให้เห็น แต่สุดท้ายสถาบันวิจัยก็ไม่สามารถระบุได้ว่าเธอพบมันที่ไหน สิ่งที่ทราบกันมีเพียงว่าเป็นพืชหายาก และพืชนี้เคยอยู่ในครอบครัวของเธอ บางคนเชื่อว่ามันมีพลังลึกลับ และบางคนเชื่อว่าเป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่งและความอยู่รอด เกี่ยวกับชินเซียน ชินเซียนนั้นมักจะชวนเธอไปฝึกซ้อมอยู่เสมอ เธอมีความสามารถในการใช้ปืนมาก Jianxin ได้เรียนรู้ทั้งการต่อสู้ การอุทิศตน และความจริงใจจากชินเซียน และรู้สึกดีที่มีเพื่อนที่คอยส่งเสริมความสามารถในการต่อสู้แบบนี้ เกี่ยวกับหยวนวู ในบางครั้งที่เธอออกจากสำนัก และไปทริปฝึกบำเพ็ญตน มีครั้งหนึ่งเธอได้พบเจอกับค่ายมวยของหยวนวู และท้าเขาต่อสู้ ในที่สุดเธอก็สามารถเอาชนะเขาได้ เธอเล่าเรื่องนี้ให้กับอาจารย์ซื่อหลิงฟัง อาจารย์บอกว่าบรรพบุรุษของหยวนวูนั้นขึ้นมาฝึกวิชาที่สำนักเหมือนกัน ตามธรรมเนียมแล้วเธอควรเรียกหยวนวูว่ารุ่นพี่ และเธอนั้นได้ยินมาว่าเขาผ่านอะไรมามากมายในช่วงวัยเด็ก แต่ดูเหมือนเขาไม่อยากจะพูดถึงเรื่องนี้สักเท่าไหร่ ก็ช่างมันไปเถอะ และนี่ก็เป็นเรื่องราวชีวประวัติทั้งหมดของตัวละคร Jianxin ปรมาจารย์การต่อสู้จากลัทธิเต๋าแห่งเกม Wuthering Waves นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีนะครับ